นกยูงทำไมวันนี้โอปอมาช้าจังเลยอ่ะมันจะถึงเวลานัดแล้วนะ
เมื่อคืนคนหนังสือหนักมั้ง อืมเห็นว่าช่วงนี้มีสอบรออีกหน่อยก็ได้ ทำไมนี้แกมาช้าจังอะ
มันเลยเวลานัดมานานมากแล้วนะ
ทำอะไรอยู่เนี่ย
นานมากๆเลยนะรู้เปล่า
อ่านหนังสือได้ไม่สามแล้วนะ
เขาหิวมากเลยยังไม่ได้กินข้าวเช้ามาเลยนะ
วันหลังมาเร็วๆหน่อยดิ
ใช่เร็วๆหน่อย
หยุด คือรถมันติด
นกยูงนกยูงทำการบ้านวิทยาศาสตร์ยัง
อืมเขาทำแล้วเออแล้วที่แล้วที่การบ้านที่ครูให้ทำอ่ะเหมือนเหมือนเรื่องในทวิตเตอร์เลยที่นักวิทยาศาสตร์ออกมาประท้วงอะแกรู้หรือเปล่า
เรื่องอะไรหรอ
เออนักวิทยาศาสตร์ออกมาทวงเพราะว่าทางอังกฤษเนี่ยเขาจะเขาจะทำโรงงานพลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิลแถมรัฐเนี่ยยังอนุมัติอีกด้วยนะมันทำให้โลก
ได้ข่าวว่าจะสอบวิทย์ปะ ใช่ ยากมากเว้ยยากแบบยากมากอ่ะ แต่ยังไม่ได้อ่านหนังสือเลยอ่ะ สู้ๆนะ ต่อไปดีเรียนอะไรอ่ะ เขาเหรอเขาเรียนญี่ปุ่น งั้นไปก่อนนะ
ตัวเดียเองก็ไม่เคยสนใจเรื่องอะไรแบบนี้ จนกระทั่งได้เข้าไปในที่ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน
เด็กๆรู้ไหมว่าขยะเหล่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปทิ้งนะคะ จะใช้เวลาในการย่อยสลายเป็นร้อยๆปีเลยนะ
สิ่งนี้มันมีมาก มากจนไม่สามารถทำลายลงในหนึ่งชีวิตคนได้ อยากจะชวนเพื่อนๆ มาลองทำสิ่งที่ง่ายๆ แต่มีคุณค่าที่ยิ่งใหญ่
ขวดน้ำจากที่เราต้องทิ้งเราก็นำมาทำแบบนี้แล้วก็แบบนี้
กล่องนม จากแบบนี้ก็กลายเป็นแบบนี้
กระดาษที่ใช้แล้วเราก็นำมาทำให้เป็นแบบนี้
วันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่มะปรางจะพาเรามาพับกลีบกุหลาบนะคะ เดี๋ยวอันดับขั้นตอนแรกนะ เดี๋ยวจะแนะนำวัสดุอุปกรณ์ให้รู้จักก่อน ก็คือเราจะทำจากกล่องนม กล่องนมที่เรากิน
เรามาร่วมสร้างสิ่งเหล่านี้ให้มีคุณค่า
เพื่อสังคมและโลกที่น่าอยู่ของเรา
น่าสนุกใช่ไหมล่ะ พร้อมที่จะช่วยโลกกันหรือยังคะ